สังเกตหากเพิ่นนำพี่น้อง เพิ่นสมบูรณ์หากเพิ่นเพิ่นหากเพิ่นก็สิยาว ขาวรั่วอยู่ แต่ละกอแต่ละเงานี่บื้อ อลังการงานสร้าง อลังการงานหอมแดง หัวใหญ่โผดโพ เหรียญสิบหน่อยไปเลยครับ แต่ละหัวนี่ หอมแดงพื้นบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องลงทงลงทาครับ เข้าสวน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ บรรยากาศหนาวมารอบสอง ญาติไข่แตกอีกรอบสอง
ไข่แตกพี่น้องบ่ได้ไปไสมาไสเลย
บ่ได้ไปหากบหาเขียดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ทันหายไข้ดีอยู่ครับ มาอีกรอบสองล่ะ รอบนี้ตาเพ่งก็เป็นนำ
คนเป็นไข้หลายเนาะ
นี่มื้อนี้พาพี่น้องมาสวนครับ มากู้หอมหอมมันพ่อกู้แล้วครับ หอมแดง
แต่อาจนอนจมหลายมือเลยพี่น้อง ไข่แตก มากู้หอมไหวเนาะ
หอมพื้นบ้านเฮาครับ
มีแห้งแน่กับมากู้ไหว
หัวใหญ่คักเลย
มือหัว
ไปกินเรือก็ไปทำพันธุ์ปีต่อไปครับ ปีนี้ หอมเฮาบ่ได้ปลูกหลายปานใดปีนี้เพราะว่า เพิ่นเน่า
ข้าจะไปหาเห็ดอยู่
ค่าหาแต่เห็ด
บ่ได้ปลูกหนาฝนปีนี้
ถือว่าหัวใหญ่ครับใหญ่กว่าเหรียญสิบเลย
หัวแดงงามนะ
เบิ่งหัวแต่ละหัวครับแต่ละเงา แต่กระเทียมนี่หลายอยู่ครับ กระเทียมบ่ได้กู้ง่ายดอกครับ เดือนหน้าจะได้กู้บ่นี่ คันบ่มีหน้า ไปปลายเดือน กำลังลงหัวกระเทียมครับ กระเทียมปลูกลา กระเทียมนี่ครับเพื่อลอกกบ <laughs> มาปลูกได้มือละนาน
ไปกะมากะมามือ มือมาคำกับบ่ได้ มาปลูกมาเฮ็ด
แต่ปลูกหอมเนี่ยเขายังเขายังรอเห็ดอยู่ ถึงหอมเพิ่นเลยได้กู้ก่อน บ่ได้ปลูกพร้อมกัน ตั้งแต่กระเทียมเจ็ดแปดนานหนึ่งยังปลูกห่างกันเป็นเดือน
นี่ละหัว นี่คือหัวใหญ่ๆ
หอมพื้นบ้านหอมสุรินทร์ บ่แม่นหอมศรีสะเกษครับ
เองทำเองกินเอง
ปลูกไว้กิน หลายกินบ่ทันก็ขาย จงไว้ทำพันธุ์ปีหน้าต่อครับ นี่แหละหน้าฝนจักหน่อยนี่ปลูกไว้พอได้ลงต่อ
เดือนหก
บ่ได้ปลูกหน้าฝนแล้วครับนี่มันจังเน่า พันธุ์มันเลยเหลือน้อยนี่ ลงเดือนหกบ่ได้ปลูกไว้ ปลูกไว้จักนานหนึ่งก็ได้พันธุ์ปลูกได้เต็มสวนพู้นแล้วครับ
ปีนี้ได้สิปลูกไว้ ปีหน้าเริ่มฝน เริ่มหนาวปลูกหลายๆ
เบิ่งความใหญ่ของเขาครับ เหรียญสิบหน่อยไปเลย แต่ละหัว นี่ แต่เราขึ้นมาเนี่ยแต่ละเงา แต่ละเงามาแยกเอาแต่ละหัวอีก หัวใหญ่โพดโพ
มันใหญ่แห้งเนาะ
อื้อใหญ่แห้งอีหลี
โอ้อวบอวบ
หัวใส่นี่เนาะ
มันได้ใส่หนู
ได้จักได้จักไลเบิ่ง ได้จักไลหนึ่งนี่เนาะ
โอ้ย ทนเอาดอก ไหลไหลหนึ่ง พี่นาที่เตรียมการไว้อยู่ ปลูกลงในงานหน้าเลยเลยพี่นา นี่เก็บแต่หญ้าเหี่ยวหมูอยู่เลยสาเวลาเลย
เออ คัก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  สองสองเหงาบนเครื่องกิโล
มันแตกออก มาปลูกกิ่งเดียวนี่มันแตกออก
อืม
หัวใหญ่
ต้น ต้นปลูกปลูก กีบหนึ่งหรือว่าหัวหนึ่งแหละต้นปลูกเนาะ
แม่น
มันก็ขยายออก สังเกตหากเพิ่นนำพี่น้อง เพิ่นสมบูรณ์หากเพิ่นเพิ่นหากเพิ่นก็สิยาว ขาวรั่วอยู่ แต่ละกอแต่ละเงานี่บื้อ อลังการงานสร้าง อลังการงานหอมแดง เบิ่งหากเพิ่นก็ขาวเทิงขาวเทิงยาวครับ สมบูรณ์แบบของแท้ แต่ละเงาแต่ละเงา กูแล้วเรียบร้อยครับ เสียดายแต่เพิ่นบ่หลายโอ้หัวงาม หัวใหญ่สุดยอด
หัวใหญ่หัวงาม หัวใหญ่คัก
ไปใส่นี่จักตันหนึ่ง ไม่เป็นไรแห่งแต่ดีล่ะ คลิปกูหอมก็ถือว่าบ่ยาวนะครับ ฝากพี่น้องกลับบ้านแล้ว แล้วหอมใส่ถุงปุ๋ยล่ะบัดนี้
หอมกลับบ้าน
บ่ได้ ลงทงลงทาหลายมื้อแล้ว ไข่แตกทั้งสองคนครับ คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องมากู้หอมพอดี หอมพอกู้ละ
ไปบ่ได้เงยคอบ่ขึ้นเงยหัวบ่ขึ้นดอก
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกายอาจมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเอาถุงปุ๋ยมาเก็บ ใส่ไปพึ่งไป ต้นเพิ่นแห้งอยู่เฮือนจังสิได้มัดอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวมาที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง